สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆอาชิตานะคะ จากช่อง Achita Pamuan นะคะ วันนี้อาชิตามาที่เกาะปักซี่หรือปักซูสนะคะ วันนี้มาเยี่ยมบ้านเต็งเน่ง ไหนรายงานตัวซิว่าชื่ออะไร
อานาบี
อานาบีนะคะ หรือสาวบีของเรานี่เองนะคะ และนี่ก็คือ
นิดค่ะ
สาวนิดนะคะ มีที่เกาะปักซี่นะคะ มีคนไทยอยู่สองคนนี่แหละค่ะ มีแค่นี้แหละค่ะ
มีแค่นี้นะคะ
<laughs> วันนี้ก็มาเยี่ยมนะคะ เราก็จะมีกิจกรรมของสามสาวนะคะ วันนี้เป็น Lady Day นะคะ เราก็จะม่วนกันอยู่ในครัวนี่แหละค่ะ อันนี้ก็ตำมะฮงเตรียมแล้วค่ะ
มี ทุกอย่างสิ
หนึ่งขนมสั้นน้ำนะคะกำลังหนึ่งเดี๋ยวสิไปหยอดสั้นที่สองแล้ว มีขนมจีนกำลังต้มหัวปลาอยู่ค่ะสิเฮ็ดขนมจีนค่ะมื้อนี้ค่ะแล้ว
ขนมจีนน้ำป่าค่ะ
ขนมจีนน้ำยาป่าค่ะฝีมือน้องนิดเดอร์มื้อนี้ค่ะแซ่บบ่แซ่บก็จังเบิ่งเอา
แซ่บอยู่แล้วล่ะ
อร่อยค่ะ อร่อยค่ะ สูตรสกลค่ะสูตรสาวสกล
ตามสบายได้แม่นบ่นี่
จ้าตามสบายเลยค่ะ คิดว่าเป็นเพื่อนเจ้าของ อันนี้กำลังตำพริกแกงเนาะ
ค่ะ
น้องนิดค่ะฝีมือน้องนิดค่ะ
แม่ครัวหัวป่า
แม่ครัวหัวป่า <laughs> โคกกับบักใหญ่เด้อค่ะโคกอามาแต่เมืองไทยพุ่นเด้อนี่ค่ะ
แบกใส่กระเป๋ามา
แบกใส่กระเป๋ามา
ให้ผัวแบกให้ติ
<laughs> พัวก็ดีเนาะแบกให้ <laughs> ของเฮานี่ย่านอยู่เด้อ เมนูของเฮามื้อนี้มันคือไฮโซแท้ อีพ่ออีแม่เอ้ย เบิ่งมีปลาแซลมอนเนาะ ปลาแซลมอนค่ะแซลมอนค่ะ
แซลมอน ปลาหมึก
เบิ่งในหม้อเบิ่งในหม้อเด้อค่ะเด้อ
หัวปลาแซลมอนค่ะ
หัวปลาแซลมอนค่ะสามหัวบักใหญ่
ไม่ใช่หัวปลา
มีสามเนาะ
ไม่ใช่หัวปลาธรรมดานะคะ
เออ หัวปลาแซลมอน
หนังปลา
โอ้ยหนังปลาน่ะทอด
ทอดแล้ว หนังปลานี่ทอด
อย่าให้ทิมหยังจักอย่างเด้อ
ทอดจริงเลย
ปา
หนังปลาทอดพี่บีหนังปลา
ด
มันหน่อยแหมมันมาสิถอนสิเหลียซ้ำนี่
แซลมอนทอดอร่อยมาก
เก็บสะสมไว้อันใส่ช่องฟรีซแช่แข็ง
เมน ส่องฟิต
มันลืม
ไว้ นั่นโอ้นะส
<laughs> แล้วเลยบัดู
ผู้เพิ่นมีหลายอะนะ
นั่นเหรอ
มีหอยนำเด้อค่ะ หอยแมงภู่นึ่งอุ๊ยเต็มหม้อหนึ่งค่ะ กินคักละมื้อนี้หาท้องแตกกะยาหัวมันเด้อ
ไกลๆนั่นน้องๆที่
สาวน้อยนะคะสอนเด็กกรีก สอนเด็กกรีกตำบักหุ่งเด้อค่ะ เด้อ สอนข่อยแหน่เพิ่นว่า
อันนี้คือ
เอาละค่ะเด็กน้อยฝรั่งตำมะฮงค่ะ
เด็กน้อยฝรั่งตำหุ่ง
สีแซ่บกับตอนนี้ละจ้า
อร่อย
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 เชื่อแค่
อ่ะโอเค
ชิม taste taste
ชิมสิชิมสิ
คอยก็อยากชิมคือกัน
เผ็ดไหม
เปรี้ยวเปรี้ยวไหมอันนี้ใช่ไหม
เผ็ดใช่ไหม
อ๋อลืมตาลลืมตาล
เผ็ดมาก
ใกล้ Δεν κοροϊδεύουνε. Έβαλα πολύ.
ชอบหวานไหม
ชิมกันสามคนเอ้า
ใส่มะนาว
แสบบ่แสบก็ชิมกันสามคนนี่แหละชิมอิ่มข้าคอกจังตี้ละนี่
แซ่บอยู่เด้แต่ว่ามันสมจากหน่อย
เอาน้ำตาลใส่ตี้
เอาน้ำตาลใส่เพราะว่าน้ำตาลมันตัดแต่ว่ามันจะหวาน
อย่าใส่หลาย
เผ็ดเอานี่เหรอ
อย่าใส่หลายๆพอแล้ว เออ
Μαμά, θέλει τέτοιο.
ไม่ลองไหม
หูดับ
But I like.
เย่
ชอบ
แน่
เด็กไทยนี่นะแม่
<laughs>
เอาจานเอาจาน
ตำเองเด้ออีหล่าอันนี้โคกสองตำแซลมอนค่ะพี่น้อง
อันนี้หวาน ยังไม่ได้ใส่มะนาวพี่โอ
ซิมอิ่มค่าโคกนี่แหละ
วันนี้ไปใส่ ตาจองยี่ทุกเนี่ย
อาหารของเรา
Το άλλο κομμάτι δεν την έφαγα όλη.
มันจะลีซี่หน่อย
กะเพราปลาหมึกแซลมอน ส้มตำแซลมอนส้มตำปลาหมึก แล้วก็มี แต่แดแต่แด หอย แล้วก็มี มีอะไรอีก มีอะไรอีก ตรงนี้คือ น้ำยาเลิศรสมาเด้อค่ะพี่น้อง ขนมจีนค่ะ
ได้เวลาแล้วค่ะ หลังจากทำก้มหน้าก้มเงก
บุฟเฟ่เลยจ้าคือหน่อยแท้
อุ้ยอยังเฝ้าอย่าเฝ้า
หน่อย
สบาย
เรื่อยๆเด้อ
แค่นี้เรื่อยๆอยู่
นี่นะคะถั่วงอกผักยุพันเดอร์นิด
พลังเพชร
กินน้ำเบิดสองขวดแล้วเด้น่ะเบิดเผ็ด
Γελάνε τα κορίτσια μαζί σας.
กี้กาเล็กกา
แน่แน่เบิ่งเบิ่งผู้บ่าวหน่อยนะกินน้ำข้าวปุ้น น้ำข้าวปุ้นลาดเข่าได้นะ
Είναι ωραίο όμως.
Όχι, έλα.
มาดูความวุ่นวายทางด้านนี้นะคะ
ตามสบายนะคะ วันนี้วันฟรีไซส์อยู่นะ จกหอยค่ะจกหอย
แล้วจกหอยล่ะคะ
โอ้ยข้าวปุ้นมันก็เป็นจังซี่ต้มสุกบ่เนาะ
จุก
มันก็เป็นหยิบบ่ได้
เจ้าบ่ได้จำหัวมันเนาะ
กินหยังก่อน แอนแอนเบิ่งเด้อนี่หาเอาเฮาซอยมุนๆแล้วอยากขนมจีน
จ้าจ้าบ่ต้อง ห่วงค่ะบ่ต้องห่วง
คนเอาเอง มันอยู่ข้างใน
บ่ต้องห่วงค่ะ เข้าเฮ็ดตั้งแต่เที่ยงเนาะ ตอนนี้หันบ่ายสองเคิงเด้อ
อันคันบ่ทุ่มบ่เมียเด้อ
เขากินยังไง
จากบ่รู้มันกินหยังกะช่างหัวมันน่ะ
Βγάλει και παρμεζάνα.
พี่พี่ไฟ
Πάει με παρμεζάνα.
Αυτό που λέμε
Με τα ταλανδέζικα.
έχω σου κάει, έχω το άλλο που δεν σ' αρέσει, ξέρεις.
หิวข้าว
Μ' αρέσει.
Πάει με τα ταλανδέζικα.
Αυτό του σ' αρέσει, εσύ να σου κάει.
Ναι, άλλο εκείνο, εκείνο είναι.
เรามักหยังเรามักหยังเราอะไร
Ίδιο είναι, αλλά είναι 6 μηνών.
เรามากันนี่
อ๋อ
Μήπως τρώνε φέτα, δώσ' του λίγο φέτα.
ยายมีดόχι.
Δεν πάει με Thai food φέτα, νομίζω.
ตำ
Έλα, κόψε μόνη
ตำแซลมอนตำมะฮุงใส่แซลมอนแซ่บคัก
Την έχω μάθει εγώ να τρώει.
มะเขือยายพลอยค่ะสวนมะเขือเอเทนสวนพริกมะเขือจากเอเทนนะ โฆษณา
โฆษณาขาย
โฆษณาขายหมู
ขายชื่อ
อร่อยไหม
โอ้ยพี่ว่าคนสิกินขนมกินแต่มาคุ้งเขาสิบ่ได้ขาย
Αυτό εδώ πρέπει να είναι πολύ ωραίο τριμμένο.
ทั้งที่อยาก
Για
นี่แหละที่ฝันว่าอยากกินแล้วเป็นยังที่กินขนมจีนกินหมูกินตาไหลหมดแล้ว
แอบดูผู้บ่าวกินข้าวปุ้น
เบิ่งหมดนี่ถ้าคุณรอ
Οι τουρίστες τρώνε, λέει.
ฝรั่งฝรั่ง
ฝรั่ง και οι τουρίστες τρώνε.
ฝรั่งบาบาโบโบ
ฝรั่ง
Είναι ζεστό γι' αυτό θέλει παγωμένο αυτό.
Αυτό λίγο πρέπει να φάει
อร่อยจัง
อร่อยไหม
อร่อยมาก คนไทยก็กินนะคะ คนไทย
Είναι σαν το ταλάρ. Same same ταλάρ.
Same same ตลาด อืม
หอมหอมใบเตยเนาะ
มันมันมาก
เอาเข้าปากแล้วหอมใบเตย
กะทิ750 กรัมจะไม่ให้มันได้ไง
แต่หนูจะถามว่าใส่สามกล่องเลยเหรอมันเกินไป
Αυτό είναι ωραίο. Είναι ωραίο.
สุดยอดเลยค่ะ
อร่อยมาก
อร่อยมาก
อย่าพูดถึงว่าฝรั่งอร่อย คนไทยก็อร่อยค่ะบอกให้
จ้า
รับรองค่ะ ยกนิ้วให้
ค่ะ คนทำก็ดีใจค่ะ
Πώς λέγεται το φυτό αυτό που το πράσινο που είναι σαν τσάι;
ใบเตย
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 Pandan leaf.
Πένταν.
เด้อ
English name.
Είναι αυτό που είχε φέρει και η Ζωή.
Ναι, έχω μέσα.
Ναι.
Αλλά εν έχει σηκώνει.
ต้องแซ่บ อีก
Φάτε το άλλο, με κούρασε.
อืมกินแซ่บก็กิน
เราไม่ได้กินนาน
เออ เป็นได้
อันนี้รู้สึกว่า10 ปีแล้วไม่ได้กิน
อาจารย์กินให้คุ้ม กินให้คุ้ม
ปีหนึ่งก็ถือว่านานมาก
อันไปเมืองไทยก็ลืมนะว่าสิกินก็ลืมไปเลย
เมื่อนี้ได้บุญหลายเด้
ได้หลายค่ะ
ขอให้ผลบุญนั้น
รวยร้อยล้าน
สาธุ
แล้วก็ปันน้องด้วย
จ้า
แล้วก็หอบของให้น้องกินที่ก่อนด้วย
Είναι ζελέ τελείως το άλλο.
Κοντήσια εκεί
ไม่หวานแต่เราก็บ่ติดมือ
สูตรนี้ไปเรียนมาเด้
อยู่เมืองไทยน่ะ
น้องตี้ค่ะ น้องตี้ น้องตี้เดี๋ยวจะบอกว่าน้องตี้เป็นคนสอนค่ะ แต่ว่ามันยังไม่เย็นไง ถ้ามันเย็นกว่านี้เนี่ยมันก็จะแบบว่าลอกดึงออกนะไม่เฝ้ากินนะ
อยากลอง
โอ้กินทีละชั้นนะ
เอานี่ไงมันก็ลอกลอกนี้ไงขนมชั้นมันจะต้องลอกได้
ขนาดว่าบ่อันนั่นยังเก่งเลยเนี่ย
นี่มาดูนี่สิคะเห็นแล้วจะตกใจ เธอบอกว่าคือบอกกองมา
นี่ดีเลยเนี่ยว่าเฮาได้
เบิ่งค่ะพี่น้อง มากินข้าวเพื่อนเพลินนะคะ เอากระปุกมา นี่กระปุกบักไงกระปุกเปล่าได้นี่กระปุกเปล่า
เอาทิ้งมาเนี่ย
สองกระปุก
ห่อไปบ้าน
สามสี่ห้าห้ากระปุกค่ะพี่น้อง มาเพื่อนเพลินนี่พกกระปุกเปล่ามากค่ะ หูงานดีว่าได้งอกได้ค่ะ เป็นคนหูงาน บ้าจริงๆค่ะเอากระปุกมาขึ้นในนิดซื้อๆดอก
เออ
กระปุกมาขึ้นนิดซื้อๆซื้อยัง
คนที่ยัง
ตอนนี้นะคะ เรากินอิ่มแล้วเราก็จะแยกย้ายสลายตัวนะคะ แล้วเราก็ได้ของฝากจากเจ้าของบ้าน คือทั้งกินทั้งห่อนะคะ นี่นะคะ อันนี้ปลาสดๆเป็นตัวๆนะคะ นี่นะคะปลาเป็นตัวๆเลย
ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มาก มีสองตัวด้วย
เรื่อง
อันนี้
มา
แล้วก็ของกินนะคะ เต็มกระเป๋า
ไอ้หลักการนะมู
โอเค โอเค ไปไปโอ้
ก็ตลาดพี่อาจจะ
no no โอเค โอ เคโชว์
Άμα δεν γυρίσετε, πώς θα τη βγάλω τη φωτογραφία, έτσι θα σας
อ่านได้กัน
มันเยอะมากคือมันมีทั้งน้ำขนมจีนมีเยอะมากเลยค่ะ
βγάλω.
ของกินทุกอย่างมีปลาแซลมอนด้วยมันเยอะมาก เยอะเยอะจริง ๆ ค่ะ โชว์ไม่ได้ เดี๋ยวค่อยไปเปิดกันอีกทีนึงนะคะ
Είναι YouTuber นะตัวแค่เลย
ต้องขอบคุณเจ้าภาพนะคะ มาเที่ยวไกลมาถึงทางเหนือนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็
เนี่ย
นี่เจ้าของบ้านนะคะ อันนี้เขาบอกว่ากี่ปีแล้วนะไม่ได้กินขนมจีนเลย
4 ปีแล้วจ้ะ
4 ปีบ่ได้กินขนมจีนมื้อนี้น้องนิดมาเฮ็ดขนมจีนให้เพื่อนกินคากหลายกินไปสามสี่จาน
อุ้ยเราก็ไปไทยออก
กินแล้วก็ไปถ่ายออกแล้ว เดี๋ยวกินไหม
แล้วก็สิเริ่มไหม
นี่แล้วก็ขนมสั้นค่ะ ขนมสั้นดิฉันค่ะ นี่ค่ะแซ่บหลายค่ะ
แซ่บอีหลีแซ่บรับรองเลยค่ะรับรอง
ไปกันด้วยค่ะ เมื่อกันเด้อค่ะบัดนี้ กินอิ่มแล้วได้ห่อแล้วก็เมื่อกันเด้อค่ะ แล้วจังมาเที่ยวไหมเนาะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ Γεια σας.